นี่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวนาคิเมะ8ดาวนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยควรมีเหมือนกันนะควรมีมากๆด้วยนะครับเพราะอะไรนะสำหรับนาคิเมะเนี่ยหนึ่งเลยนะครับเขาจะให้ศัตรูเนี่ยตีฝ่ายตีตรงข้ามเท่านั้นนะตรงข้ามของตัวเองนะตี2ก็คือเป้าหมายนะครับก็คือข้างหน้าข้างหลังเท่านั้นเองนะผมไม่แน่ใจนะว่าความสามารถนี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยนะครับตีนะ ตีทั้งทีมนะครับแล้วก็อาจจะเหมือนกับตีเฉพาะ2ตัวข้างหน้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องลองใช้จริงนะอันนี้เป็นข้อสงสัยของผมนะอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับนาคิเมะหน้าตาแบบนี้นะนาคิเมะบางคนไม่รู้จักนะหน้าตาแบบนี้ถือพินนะครับก็อันที่2นะครับก็จะขโมยนะ ขโมย ในส่วนของเกรดหรือว่าความโกรธของฝ่ายตรงข้ามมา5 แค่5เนาะ 5% ก็เห็นผลแล้วเนาะขโมยแบบปั่นป่วนจริงๆนะป่วนเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าจะใช้ท่าไม่ตายนี่นะครับก็นะครับ ร้อยต้องร้อยนะเกรดต้องครบ100นะครับถ้าหากดึงมา5เนี่ยก็ไม่สามารถปล่อยท่าไม่ตายได้นะครับอันนี้ปั่นป่วนนะปั่นป่วนจริงๆนะครับตรงนี้นะแล้วก็ลดการโจมตีเป้าหมายลง 15% นะครับในส่วนตรงนี้ด้วยนะเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตีปกตินี่นะครับทุก turn คู่เนี่ยสร้างเครื่องหมายหินเบรกนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับหินเบรกเนี่ยนะครับก็คือฟื้นฟูความโกรธให้เรานะ 35% 35% 35แหละ35หน่วยนะครับเพราะว่า100เนี่ยนะครับก็จะใช้ท่าไม่ตายได้แล้วเนาะนะครับก็จะเพิ่มอีก35หน่วยใน turn คู่นะครับแล้วก็ลดนะ เอาเรียกว่าลด โจมตีนะของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ 15% นะก็ถือว่าก็รวมไปแล้วเป็น 30% แหละนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายนะอันนี้ผมชอบมากเลยนะก็คือเหมือนกับเขาเนี่ยจะเอา เอาเรียกนะเอา damage ที่ศัตรูทำได้เนี่ยลงไปที่อะไรครับลงไปที่ตัวที่ SP หรือถึกที่สุดของเรานะแทนที่จะเป็นตัวที่โจมตีสูงที่สุดของเรานะครับก็ตัวที่สูงโจมตีสูงที่สุดเราเนี่ยก็จะอยู่นานขึ้นนะครับเพราะว่า damage ที่โดนเนี่ยจะไปโดนในส่วนของตัวที่มี SP มากที่สุดของทีมเรานั่นเองนะแล้วก็จะลดความเสียหายอีก 50% ด้วยนะนั่นหมายความว่าศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถทำร้ายนะ ทำร้ายตัว damage ของเราได้นะครับนะครับก็เป็นตัวที่ดีจริงๆนะ ผมว่ามีข้อสงสัยข้อหนึ่งนั่นแหละนะครับว่าถ้าหากว่าศัตรูตีแบบทั้งทีมเนี่ยมันจะตีตรงข้ามจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาทำนาคิเมะกันก่อนนะก็รับไปแล้วเนาะ <laughs> ผมเป็นเพชรที่ไรนะ ตอนนี้เพชรเหลือน้อยมากเลยนะจากเมื่อเช้านี้นะครับก่อนที่เราจะทำมุซันเนาะก็คือเมื่อเช้านี้มีทองมีเพชรเนี่ยนะประมาณเยอะนะ ก่อนที่เราทำมุซันเมื่อวานเลยนะประมาณ 200,000 นะตอนนี้ทำหมดนะ เหลือ94นะอันนี้100เนี่ยผมเพิ่งทำกิจกรรมในส่วนของจับคู่มานะไปอีกหนึ่งด่านนะ <laughs> เหลือน้อยจริงๆนะใจหายเหมือนกันนะเดี๋ยวมาเก็บเพชรกันใหม่เนาะนะสำหรับ ID Arthur v g o n เราเหมือนกับสุดจริงๆเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มนะก็สุดจนหยดสุดท้ายนะ ตัวที่ 9 คือการันตีนะครับแล้วก็อาวุธเซตประจำตัวของมุซันนะ <laughs> ก็เขาเรียกนะก็เหมือนกับว่าสุดท้ายจริงๆนะผมคิดว่าไม่ออกด้วยซ้ำนะมาสุดท้ายมาแบบเกลี้ยงเลยนะเหลือ 94 นะผมไม่รู้ว่าหวยจะออก 94 หรือเปล่านะนะฮะ วันพรุ่งนี้นะหวยออกนะ <laughs> ลองไปซื้อกันดูนะเลข 94 นะครับในตรงนี้นะถ้าถูกก็บอกผมหน่อยนะ <laughs> นะฮะโอเคนะก็สำหรับในส่วนของนาคิเมะนะเราแลกกันมาแล้วนะในส่วนตรงนี้2ตัวนะครับเราก็สรรหามาเลยนะครับ แล้วเราก็มาทำตัวนาคิเมะให้ได้8ดาวนะครับสำหรับตัวนี้นะSR ระดับแล้วกันนะ นาคิเมะนะครับ ก็ทำให้8ดาวแล้วกันนะครับ แต่8ดาวเนี่ย skill เนี่ยมันจะได้แค่2นะแล้วก็ได้3บางอันนะ2 2นะแล้วก็3 2อันเนาะ skill นะครับ ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นในระดับ10ดาวเนาะนะครับ กดมาก่อนนะครับ6ดาวก่อนนะ แล้วก็8ดาวครับ โอเคเรียบร้อยนะ เราใส่ rune หน่อยนะครับเป็น rune เขาเรียกอะไร เป็น rune SP ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้ผมไม่ดูหรอกนะใส่ไปก่อนนะครับให้ถึกขึ้นนะ จริงๆ rune ที่เหมาะสมกับนาคิเมะนะผมบอกได้เลยนะว่าเป็น rune เลือดนะแล้วก็ความเร็วนะครับแต่ว่าจะใส่ความเร็วก็ได้เลือดล้วนก็ได้นะอย่างเงี้ยก็ไม่ผิดนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องรางเนี่ยนะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของ rune เลือดล้วนก็ได้นะครับหรือว่า rune เลือดแล้วก็ความเร็วก็ได้เช่นกันนะสำหรับนาคิเมะนะครับเดี๋ยวผมใส่ไปก่อนแล้วกันนะตามที่มีนะครับก็ สำหรับนาคิเมะ เดี๋ยวผม ใส่ นี่แล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนนะ ผมใส่นี่แล้วกันนะต้มหูแล้วกันให้ถึกขึ้นนะครับ เพราะมันมีลดความเสียหาย 35% แล้วก็ถ้าหากสายสนับสนุนเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็ว 75 นะก็เหมาะกับนาคิเมะดีนะเนี่ยสำหรับในส่วนของต้มหูนะเพราะว่ามันมีความเร็วด้วยนะครับแต่ว่าเสียดายนิดนึงนะไม่มี SP นะไม่มีเลือดให้นะครับเอาโอเคก็ใช้แทนกันได้นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเลือดล้วนนะแล้วก็ความเร็วเลือดล้วนนะครับไม่ใช่ดิเลือดกับความเร็วนะหรือว่าเลือดล้วนก็ได้นะสำหรับในส่วนของเครื่องรางนะครับส่วนรูนนะผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเป็นในส่วนของเลือดล้วนนะหรือว่าเลือดกับความเร็วได้เช่นกันนะครับถ้าใครว่าทีมถึกแล้วนะครับก็ใส่เลือดกับความเร็วนะแต่ใครยังกังวลว่านาคิเมะเนี่ยอาจอยู่ไม่นานนะอาจจะแบบโดนไปก่อนนะไม่คุ้มนะก็อาจจะใส่ในส่วนของเลือดก็ไม่ผิดนะครับตรงนี้นะโอเคครับก็สำหรับนาคิเมะนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวแบบหลักๆออกไปก่อนนะตัวแบบโหดๆนะขอแบบตัวถึกๆมาใส่ก่อนละกันเนาะนะครับตรงนี้นะก็อยากจะดูว่าในส่วนของถ้าใส่นาคิเมะมาเนี่ยนะครับศัตรูเนี่ยนะครับจะ ตีนะครับจากแบบเขาเรียกนะ จากทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเหมือนกับเป็นโดนตรงหน้าแถวหน้าที่แถวเขาเรียกนะแถวคอลัมน์ใช่ไหมคอลัมน์เขาอ่านเป็นคอลัมน์ใช่ไหมโดนคอลัมน์หรือเปล่านะนี่คือ2ตัวเนี่ยนี่ครับ2ตัวนี้เนาะให้ผมให้ดูนะตรงนี้นะศัตรูเนี่ยสมมตินะจะตีได้แค่ฝั่งของ ตรงข้ามเท่านั้นนะตรงนี้เท่านั้นนะตรงช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปก่อนนะ ใส่ตัวถึกไปก่อนนะ เพื่อให้เห็น damage ว่า โดนอะไรนะผมก็สงสัยเหมือนกันนะ จากแบบถ้าหากดีมากๆเลยนะถ้าหากศัตรูเนี่ยจากตีทั้งหมดเนี่ยทางนะจะเหลือแค่2ตัวข้างหน้าเท่านั้นนะ เนี่ย ก็โดนหมดอยู่ดีเนาะ
奥義負の型煉獄。
อ๋อเราต้องใช้ท่าไม่ตายก่อนเนาะ
不愉快極まり。
เดี๋ยวต้องดู turn 2นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอแบบให้นาคิเมะ ไปอยู่ข้างหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้โดนลดเกรดจากเทนงูตลอดเลยนะครับ อันนี้คือแบบตัวถึกๆนะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจะโดนบล็อกจริงหรือเปล่าหรือโดนคอลัมน์จริงหรือเปล่านะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะ
よかったね。
หรือว่าผมควรให้นาคิเมะอยู่ข้างหน้าดี
奥義この方煉獄。
ผมไม่เอาเลนดีกว่านะ พอเลนมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ เอานาคิเมะไว้ข้างหน้าเลยเนาะ แล้วก็เอาอายาคุมานะ ให้ถึกๆขึ้นนะครับ
よかったね。
不愉快極まり。
นะครับ ยังใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้นะครับตอนนี้
そうね。
แล้วก็ชุดชนคู่นะชุดชนคู่เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของเกรดไม้ตายนะ35 35นะให้กับเพื่อนๆนะครับ
極まり。
私、いたずらに人を傷つけるやつには、ろくの
นะครับถ้าไม่ตายได้แล้วนะครับ อ๋อนะครับ ก็ตีหมดอยู่ดีอะเนาะ
虫の呼吸、蝶の舞。戯れ。
แต่ว่าไม่ นาคิเมะไม่โดนตีนะครับ เนี่ยนาคิเมะไม่โดนตีนะ เหมือนกับหายไปจาก turn ไปเลยนะ เป็นศูนย์นะ
してあげましょうね。
と思っている。
โหนะ ผู้ฟันอย่างโหดนะ ตีแรงมากนะครับ ลองทีมนี้บ้างนะ มันไม่ได้ตีเป็นคอลัมน์เนาะ ผมก็เข้าใจว่าถ้าหากว่าตีเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับตัวอื่นเนี่ย ก็จะโดนจำกัดเป็นคอลัมน์นะ
決起術共鳴来
いたずらに人を傷つけるやつには六の型。
นี่นะเดี๋ยวก่อนนะให้ดูก่อนนะ
意味なら見ればわかる。お前の強さ。
เพิ่มความเสียหายศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะ เห็นไหม ก็ชนะแหละนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ถ้าหากว่า 8 ดาวนี่นะครับ ความสามารถทำให้ตายเป็นยังไงเนาะ นี่เขาบอกว่าโจมตีทั้งหมดสร้างความเสียหาย 200% ของพลังโจมตีนะครับ และใช้เครื่องหมายคำสั่งหยินเป็นเวลา 2 เทิร์นให้กับศัตรูสุ่ม 4 ตัวใช่ไหม คำสั่งหยินนะ ศัตรูที่มีเครื่องหมายนี้สามารถสร้างความเสียหายรวมถึงดอทนะ ให้กับศัตรูในคอลัมน์ตรงข้ามตัวเองเท่านั้นนะ นะ 4 ตัวนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนติดนะ บางทีมันอาจจะไม่ติดก็ได้เนาะนะครับ ต้อง10ดาวเนาะถึงจะติด 100% เนาะ สุ่ม4ตัวใช่ไหม
決起術。共鳴来。
術破壊。
愉快極ま
มาแล้วปุ๊บ ตัวไหนติดบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ สามารถ โยริจิโดนไปแล้วเนาะ สร้างความเสียหายรวมถึงดอทให้กับศัตรูแนวหน้าแนวตั้งฝั่งตรงข้ามเท่านั้น หากไม่มีศัตรูแถวแนวตั้งตรงข้ามสารนี้ถูกปิดใช้งาน ก็แสดงว่าถ้าหากว่าศัตรูตายไปแล้วนะ ตัวอื่นก็ต้องโดนเนาะ นะครับ โดน4ตัวจริงๆนะ มีในส่วนของอาคาสะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูโยริจิดีกว่านะครับ ว่าเขาตีเป็นแนวตั้งยังไงเนาะนะฮะ
愉快極まり。
อะไรเขาเรียกนะ ขอลดความเร็วนิดนึงนะ
何だと思っているんだ。
ตีแนวตั้งของตัวเองนะ ตัวอื่นไม่โดนนะครับ เห็นไหม
愉快極まり。
ตัวอื่นจะกลายเป็นศูนย์ damage จะกลายเป็นศูนย์นะครับ นะฮะ ใช้ได้นะ ดีมาก ดีมากเลยเนาะ ดีนะ ดีนะครับ คือเหมือนกับว่า damage เป็นศูนย์นะ damage เป็นศูนย์ เพราะว่าจะตีแค่แนวตั้งของตัวเองเท่านั้นนะ เป็นตัวที่น่าสนใจนะ จากที่แบบตีโดนทุกตัวนะครับ กลายว่าต้องโดนบังคับให้ตีแนวตั้งคือ2ตัวเท่านั้นนะ นะ ใช้ได้นะ ดีทีเดียวนะ ตัวนี้นะ โดนบังคับให้ตีแนวตั้งนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวผมจะเอาเทนงูออกก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตีแรงเกินนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาตัวถึกๆนะ โดมาแล้วกันนะครับ คือใช้งานได้ดีนะ นาคิเมะนะครับ ขโมยก็ขโมยมา5นะ แล้วก็ลดพลังโจมตีของฝ่ายศัตรูนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะก็สามารถที่จะเอาไปสามารถที่จะเหมือนกับทำให้ตัวที่โจมตีสูงที่สุดเนี่ยนะ อยู่ได้นานนะครับ โดยการที่จะโยน damage นะ ไปให้กับตัวที่ SP นะ ที่สูงที่สุดของเราไปนะ รับ damage ในส่วนนี้แล้วก็ลดไปอีก 50% นะ โอ้โห เบาๆนะครับ นี่ฮะ แล้วถ้าหาก นาคิเมะเนี่ยนะครับไวที่สุดนะครับ ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยปั่นป่วนได้เยอะนะ นี่ครับถึงต้องอัดความเร็วนะให้ส่งนาคิเมะมากๆเลยนะ เพราะว่าจะช่วยลดนะ damage แบบสุดๆไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ยังไม่ติดนะ
何だと思っているんだ。
อันนี้ก็จะเพิ่มนะ พอ turn คี่เนี่ย turn คู่เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของเกรดนะ อีก 35 นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะ
私
ทำให้สามารถใช้ถ้าไม่ตายได้แน่ๆนะครับ
いたずらに人を傷つけるやつには六の型。私も手伝いましょう。
俺は辛い。耐えられない。
นี่ครับ โดนแล้วนะ ฟึบนะ ศัตรูโดนแล้วนะ โยริจิโดนนะครับ เป็นงูก็โดนนะ เห็นชัดๆนะครับ สำหรับการโดน damage นะครับ เขาอยู่ตรงกลางเนาะ ตัวที่โดนตรงกลางก็โดน damage เทนงูเท่านั้นนะ นอกนั้นไม่โดนนะครับ เห็นไหม นอกนั้นไม่โดนเห็นไหม อย่างดีนะ อย่างดีเลยนะครับ อย่างเงี้ย ไม่โดนนะ ศูนย์เห็นไหมครับ ความเสียหายเป็นศูนย์นะครับ อย่างเงี้ย โดนเฉพาะตรงกลางนะ เนี่ย เนซึโกะก็เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ โอ้โห เป็นตัวที่ดีนะ ควรทำนะ
と思っているんだ。
ผมก็ยังยืนยันนะว่าในส่วนของรูนแล้วก็ในส่วนของเครื่องรางเนี่ยควรที่จะใส่ในส่วนของเลือดแล้วก็ความเร็วนะ ให้ความเร็วของนาคิเมะเนี่ยเร็วที่สุดนะ เพื่อที่จะใช้ท่าไม่ตายใส่กับศัตรูได้นะครับ แล้วศัตรูเนี่ยนะครับก็จะตีแค่ในคอลัมน์หรือว่าในแถวที่ในส่วนของ ที่ตรงหน้าของเขาเท่านั้นนะ ที่เหลือไม่โดนนะนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสารพัดประโยชน์เลยเนาะ นี่ครับ อย่างดีนะ ถึงแพ้ก็ให้เพื่อนได้เห็นนะถึงความสามารถของนาคิเมะนะครับโอ้โหนะบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้ก็ควรมีแหละนะฮะผมก็ ทำแหละนะแต่คงเปิดในส่วนของตัวแดงนะครับตัวนี้นะให้ได้13ดาวเลยแหละนะควรที่จะมาอยู่ในทีมมากๆเลยนะเพราะว่าจะหลีกเลี่ยง damage ที่ควรจะโดนตีทั้งทีมนะให้เหลือแค่2ตัวนะในแถวเท่านั้นนะดีไหมผมว่าดีนะครับในส่วนตรงนี้นะความสามารถดีมากๆนะแล้วก็ damage ของเพื่อนสมมติว่าถ้าหากว่าแถวเนาะ แถวของเพื่อนเนี่ยนะครับผมเล่นง่ายๆนะถ้าหากว่า combo ง่ายๆนะสำหรับในส่วนตรงนี้นะสมมุติว่าถ้าไม่ตายเสร็จแล้วปุ๊บนะ ตัวที่จะโดนได้นะครับก็คือตัวในแถวของเขาถูกไหมครับ แล้วก็ถ้าตัวในแถวโดนนะ แล้วถ้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นอกแถวใช่ไหมฮะอย่างเช่นในส่วนของ ตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่านะ นะครับก็สำหรับในส่วนของผมจัดตรงนี้แล้วกันนะ สำหรับในส่วนของอันนี้คือแถวใช่ไหม ของในส่วนของที่ศัตรูจะตีเราใช่ไหมสมมุติว่าศัตรูเนี่ยอยู่แถวของอะไรครับอยู่แถวของเทนงูนะเทนงูกับกิยูใช่ไหมครับถ้าหากว่าโดนท่าไม่ตายของในส่วนของนาคิเมะเนี่ยนะครับศัตรูเนี่ยก็จะตีโดนเฉพาะแค่เทนงูกับกิยูนะครับนะแล้วก็ถ้าหากว่าในส่วนของ skill สุดท้ายนะครับซึ่งเป็น skill แฝงเนาะที่เขาบอกว่าความเสียหายเนี่ยนะครับจะถูกโยนไปให้กับตัวที่เลือดเยอะที่สุดนะครับในที่นี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของเรนโงคุนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะเรนโงคุอยู่ตรงนี้นะครับอยู่มุมอยู่ทางนี้นะอยู่ขวาบนนะครับแถวในส่วนของที่โดน damage เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเทนงูนะครับกับกิยูนะครับนี่นะเทนงูกิยูนะอยู่แถวนี้นะครับถ้าหากว่านะครับ ความเสียหายใช่ไหมสมมติว่าศัตรูตีมาปุ๊บนะ ตัวที่โดนโจมตีมากที่สุดนะก็ตัวที่รับนะ ก็จะเป็นในส่วนของเรนโงคุใช่ไหมครับรับ damage 70% นะให้กับในส่วนของกิยูใช่ไหมครับศัตรูตีกิยูมาปุ๊บตุ้มนะโดนกิยูแน่ๆเพราะว่าอยู่แถวเดียวกันถูกไหมครับแต่ เรนโงคุเนี่ยนะครับอยู่คนละแถวถูกไหมครับนั่นหมายความว่าอะไรครับเรนโงคุก็จะไม่รับ damage 70% นะครับ นะฮะนั่นหมายความว่าคือแบบศัตรูเนี่ยตีกิยูได้แค่ 30% เท่านั้นนะครับแต่ว่าอีก 70% เนี่ยที่จะตีในส่วนของเรนโงคุตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับเพราะอยู่นอกแถวเดียวกันไงนะครับโอ้โหนั่นหมายความว่าตัวนี้นะครับทำให้ถึก ทีมโหถึกขึ้นเยอะๆมากๆเลยนะถ้าหากว่าผมคิดแบบนี้นะถ้าหากมันถูกต้องนะนั่นหมายความว่า ทีมเรานี่จะแบบอยู่นานๆเลยนะ <laughs> อยู่นานๆนะครับเพราะว่า ในส่วนตรงนั้นเนี่ยก็สำหรับในส่วนตรงนี้ถ้าหากว่าอยู่แถวเดียวกันเนี่ยกับกิยูนะ damage ที่ทำได้กับในส่วนของเนี่ยเลนใหม่เนี่ยนะก็จะไม่มีผลนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยก็จะตีในคอลัมน์เดียวกันเท่านั้นหรือว่าแถวเดียวกันแถวตรงหน้าเท่านั้นนะ <laughs> นะฮะนี่คือการ combo นะที่ผมคิดว่ามันทำได้นะ นะครับ ก็สำหรับในส่วนของนาคิเมะนะ ก็ผมก็ว่าจำเป็นนะจำเป็นก็คือจำเป็นนะ <laughs> ต้องมีต้องมีพูดอย่างนี้ดีกว่าจำเป็นก็ต้องเป็นพูดผิดนะ ต้องมีนะสำหรับนาคิเมะนะครับ โอเคนะสำหรับการรีวิวก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะ ก็สำหรับอันนี้เนี่ยนะ8ดาวเนี่ยมันยังไม่เต็มที่นะ ถ้าหากว่า10ดาวนี่นะครับ มันจะโดนทุกตัวนะนี่ครับโดนทุกตัวนะศัตรูทั้งหมดนะครับ นี่นะ ติดหมดนะนั่นหมายความว่าแต่ละแถวเนี่ยก็จะตีแถวตัวเองเท่านั้นนะครับ นะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ สมควรที่จะเอาเลือดกับความเร็วนะ เพื่อที่จะให้ศัตรูตีแค่แถวของเขาเองเท่านั้นนะแต่ว่าเลือดล้วนก็ไม่ผิดนะก็ไม่ผิดนะทำให้มันถึกขึ้นนะ ก็อาจจะไป turn 2ก็ได้นะ เพราะว่า turn 2เนี่ยใช้ท่าไม้ตายได้แน่ๆนะครับ เพราะว่า เราเพิ่มในส่วนของเกจไม้ตายนะครับอีก 35 เนาะนะครับ ก็เป็นตัวที่ปั่นป่วนนะครับลดโจมตีนะครับ ขโมยเกจนะ เพิ่มเกจให้เรานะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูบังคับให้ศัตรูเนี่ยตีเป็นแถวหน้าของตัวเองเท่านั้นนะฮะแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถตี ตัว damage สูงสุดของเราได้เต็มที่นะ โดนตีแค่ 30% นะ อีก 70% เนี่ยก็จะไปโดนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ SP สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ damage ที่ทำได้นะ ก็จะลดลงถึง 50% นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่คนละแถวเนี่ยนะ ก็อาจจะไม่โดน damage อะไรเลยนะ <laughs> นะครับ นี่คือ damage นี่คือความสามารถของนาคิเมะนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น meta อีกตัวหนึ่งนะ สมควรที่จะเปิดเป็นอย่างยิ่งนะฮะนะครับ ก็สำหรับนะการรีวิวของนาคิเมะก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ